แฟนคลับพร้อมแล้วอยากชมใครก่อนดีคะ จูนอยากให้ขึ้นมาทั้งคู่เลยเพราะว่าหล่อมากทั้งคู่เลยแต่ว่าท่านแรกนะคะที่จะขึ้นมาพบกับทุกทุกท่านในคืนนี้นะคะในคืนสุดพิเศษคือคุณ ขอเสียงปรบมือแล้วก็กรี๊ดดังๆให้คุณกลัฟค่ะ
เธอใช่ไหมที่บอกฉันเองว่าฉันน่ารักกว่าใคร You my all, you my world, I'm lost without you. You the one and only รู้ไว้นะ my boo ถ้าเธอยังรักแค่ยิ้มให้หน่อย I make it better for you. ใครจับตัวแฟนผมไปเอาคืนมานะคืนมานะอยากได้แฟนผมคืนมาดีกันนะดีกันนะจะได้ไหมคิดถึงเธอคนเดิมจะตายอยู่แล้ว Miss you my baby. Oh please forgive me จะทำตัวให้ดี
ขอบคุณครับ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 
ขอเสียงปรบมืออีกครั้งให้คุณกอล์ฟนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะโหคุณคะในเพลงคุณบอกว่าแบบกลับมาเถอะเบบี้กลับไหมคะ
สวัสดีครับ
ยังไม่ต้องบอกเลยทุกคนก็กลับแล้ว วันนี้เข้ามาในงานรู้สึกไงบ้างคะชอบโซนไหนบ้างเพราะทราบว่าคุณเป็นคนชอบชอบปลายปีอยู่แล้ว
ใช่ครับผมถ้าถามว่าชอบอะไรก็ต้องแน่นอนครับต้นคริสต์มาสต้นนี้เลยครับผม
ค่ะ อืมถ้าถ้างั้นคุณต้องมาดูใกล้ๆค่ะมาดูใกล้ๆค่ะอันนี้ต้องคริสต์มาสใกล้ชอบหมดเลย
ก็คือ <laughs> ได้ครับ ก็สวยนะครับ
ค่ะ แฟนคลับทุกๆท่านจะต้องเตรียมมารอเลยนะคะอีกโชว์หนึ่งพร้อมหรือยังคะ ทุกๆคนบอกว่ายังอยากเห็นคุณยืนอยู่บนนี้ก่อนอยากจะชื่นชมความน่ารักใกล้ๆอยากจะบอกอะไรเหล่าแฟนคลับบ้างโอ้เดี๋ยวดิฉันบังอ่ะให้คุณถ่ายรูปเต็มที่
ก็ขอบคุณนะครับที่วันนี้มาให้กำลังใจกัน
ค่ะ
เยอะมาก
คุณมีข้างหลังด้วยนี่ข้างหลัง
รอบทิศเลยครับตอนนี้
รอบทิศค่ะ
ก็ขอบคุณครับที่ยอมเสียสละเวลามากันนะครับวันนี้ขอบคุณมากมากครับที่มาให้กำลังใจครับ
อืมน่ารักนะ เพราะฉะนั้นเขามากันแบบนี้เนี่ยเดี๋ยวคุณจะมีอีกโชว์หนึ่งพิเศษใช่ไหมคะแต่ว่าเดี๋ยวตอนนี้ให้คุณพักก่อน
มีครับผม ได้ครับ
ในโอกาสนี้ขอเสียงปรบมือให้ด้วยค่ะขอบคุณคุณกอล์ฟนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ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 ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณนะคะ
ขอเสียงคนน่ารักหน่อยครับผม เธอคือลมร้อนที่พัดมาตอนที่ใจฉันหนาวแดดยามเช้าที่ลบความเหงาให้หายไป เธอคือทุกฤดูที่ฉันคอยเธอได้พบคนเดียวที่หัวใจเฝ้ารอ ในโลกนี้ ว่าฉันคนนี้ รู้สึก หมดหัวใจ จะมีไว้เพื่อมีเพียงแต่เธอ สุดยอดมากครับผม ว่าฉันคนนี้ รู้สึกดีแค่ไหนหมดหัวใจ จะมีไว้เพื่อมีเพียงแต่เธอ ซ้ายขวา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 ข้างหลังข้างหลัง พร้อมกันนะครับผม จะมีไว้เพื่อมีในโลกนี้ จะมีคำไหนที่มันมากกว่ารัก จะมีไว้เพื่อมีเพียงแต่เธอ ขอบคุณครับผม
ขอเสียงกรี๊ดดังๆอีกครั้งหนึงให้คุณมิวนะคะ คุณเข้าใจแล้ว นั่งฟังอยู่ข้างล่างยิ้มตลอดเลย เพลงน่ารักมากๆสวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากเลยครับผม
เขาบอกว่าเพลงเนี่ยบอกว่าเธอคือวันนี้แล้วก็ทุกๆวันของฉันใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
อือหือสวีทมากๆสวีทไหมคะ เพราะมากเลยเนาะ แล้วเขาบอกว่าอยากจะมีคำที่มากกว่ารักแทนคำบอกความในใจนะคะฉันให้ทุกๆคนกรี๊ดให้คุณให้ให้ให้นิดนึงให้คุณมิวนิดนึงค่ะ อืม อันนี้คือเป็นความรู้สึกของทุกคนที่มีให้คุณมากกว่าคำว่ารักจริงๆ
ผมขอบคุณมากเลยครับผม น่ารักมากเลยครับ
วันนี้นะคะทุกๆคนมาอยู่กับคุณที่นี่ในงานส่งความสุข แล้วก็เป็นการประดับประดาไฟเป็นเทศกาลแห่งความสุขที่เป็นเหมือนกับห้วงเวลาแห่งความมหัศจรรย์จะต้องถามคุณว่าสำหรับคุณห้วงเวลาแห่งความมหัศจรรย์คืออะไรคะ
ครับผม ครับ โอ้โห เวลาที่ได้ร้องเพลงแล้วก็มีทุกคนคอยร้องตามครับผม
อือหือ ท่านถามว่าวันนี้เห็นการประดับประดาไฟสวยๆแบบนี้ได้มาร้องเพลงต่อหน้าทุกๆคนที่คุณรักแบบนี้รู้สึกยังไงบ้าง
ครับ รู้สึกดีใจมากจริงๆครับผมแล้วก็ดีใจมากเลยนะครับที่ทุกคนเนี่ยมาให้กำลังใจทั้งผมแล้วก็น้องในวันนี้ด้วยขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับผม
ค่ะ ต้นคริสต์มาสแล้วก็เอ่อ installation ของเราสวยไหมคะชอบอะไรบ้าง
โอ้สวยมากๆคือในปีที่แล้วเนี่ยก็มีโอกาสได้มาชมครั้งหนึ่งแล้วครับผมก็ครั้งนี้ก็เรียกได้ว่าสวยที่แตกต่างกว่าเดิมคือสวยทั้งสองปีเลย
ค่ะ อืม
สุดยอดมากเลยครับผม
เรียกว่ามาที่นี่ทุกๆปีนะคะก็จะมีแต่ความน่าสนใจให้ดูทุกๆทุกๆปีนะคะโดยเฉพาะยิ่งในปีนี้เราก็จะมีความพิเศษอย่างที่ได้กล่าวไปนะคะเราจะมีโชว์สุดพิเศษมากมายมีขบวนพาเหรดทุกวันเสาร์อาทิตย์นะคะแต่ว่า Illumination Show ที่เอ่อ River Park แห่งนี้เนี่ยเราก็จะมีทุกๆวันด้วยอุ้ยเมื่อสักครู่นี้ให้คุณกราฟเดินซ้ายขวาแล้วเดี๋ยวเขาเสียใจอ่ะให้มาทางนี้บ้างค่ะให้มานิดนึงให้ถ่ายภาพดิฉันหลบให้อ่ะฝั่งข้างหลังนี้นิดนึงค่ะฝั่งข้างหลังนี้นิดนึงค่ะข้างหลังตรงนี้นิดนึงค่ะ
โอ้โหควันบังตา
<laughs> ฝั่งนู้น
เหมือนรักที่บังใจ
โอ้โหฝั่งนู้นอาจจะได้ภาพแบบเบลอๆนิดนึงคุณมิวค่ะวันนี้คุณมีโชว์สุดพิเศษ
ครับ
กับคุณกราฟใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับผม
ทุกคนพร้อมที่จะดูโชว์สุดพิเศษหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วนะคะเดี๋ยวเชิญคุณกราฟกลับขึ้นมาบนเวทีอีกครั้งหนึ่งค่ะเดี๋ยวขอมอบเวทีนี้ให้ทั้งสองท่านนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะกลับมาสัมภาษณ์ทั้งสองท่านกันอดใจรอครู่เดียวค่ะ
ช่วยกันร้องนะครับทุกคน
ลืมตาในเช้าวันนี้กับโลกที่ดูเปลี่ยนไป นาฬิกาที่ตั้งเอาไว้ปลุกตัวฉันเหมือนในวันก่อน ปล่อยให้เธอได้นอนฝันดี
แววตาที่เธอมองฉันบอกให้รู้ว่ายังรักกันหรือว่าฉันควรบอกไป
อยากให้เธอเป็นคนสุดท้าย คนที่อยู่ด้วยกันกับฉันทุกลมหายใจ และขอแค่เธออย่าปล่อยมือฉัน อยากเย็นสักแค่ไหน
ฉันและเธอจะผ่านมันไป เพราะฉันรู้ที่เราเจอกัน ไม่ใช่เรื่องบังเอิญหรือแค่ความฝัน จะให้เธอเป็นคนสุดท้าย จะมีแค่สองเราเดินเคียงข้างกัน ข้างกัน แค่เธอรักฉันต่อไปโอ้ จะโลกหยุดหมุนให้เธอจำไว้ ว่าฉันคนนี้จะไม่เปลี่ยนไป ให้เธอจงมั่นใจ และขอแค่เธออย่าปล่อยมือฉัน
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
รู้ว่าทุกคนยังไม่อยากให้จูนขึ้น เดี๋ยวบังใช่ไหมคะเอาโอเค เดี๋ยวให้ถ่ายรูปก่อน ให้ถ่ายรูปก่อน เมื่อสักครู่นี้นะคะ ดูโชว์เนี่ยยิ้มไปพร้อมกับทุกๆท่านเลยนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนที่ร้องเพลงแล้วหันมามองหน้ากัน น่ารักมากๆ ขออนุญาตขึ้นไปบนเวทีแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งนึงให้กับทั้งสองท่านนะคะ
ครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เป็นโชว์ที่น่ารักมากๆ เมื่อสักครู่นี้สัมภาษณ์เดี่ยวไปแล้วทั้งสองท่าน
ครับ
ตอนนี้อยู่ด้วยกันทั้งสองท่านแล้วให้ฝากผลงานนิดนึงว่าตอนนี้มีอะไรให้แฟนๆติดตามผลงานบ้างคะ
อืมก็ล่าสุดเลยครับผม Thailand The Series ซีซั่นสองครับผม เดี๋ยวจะ on air พรุ่งนี้เป็นวันแรกแล้วครับ
อุ้ยพรุ่งนี้แล้วกี่โมงคะ เดี๋ยวทุกคนได้รอชม
ก็ เวลาสี่ทุ่มสี่สิบห้านาทีช่องวัน สามสิบเอ็ด ครับ แล้วก็สามารถดูย้อนหลังได้ทาง ไลน์ ที วี ด้วยครับผม
ค่ะ ให้คุณกาวฝากนิดนึง
ก็เหมือนกันครับ TharnType The Series ซีซั่นสองนะครับผมก็ฝากติดตามด้วยนะครับพรุ่งนี้ตอนแรกครับ
เนื้อหาจะเป็นไงคะ เข้มข้นซีซั่นสอง
โหก็เข้มข้นกว่าเดิมแน่นอนครับผม
โอ้โห มีอะไรให้ลุ้นมากกว่าเดิมเลยนะคะ ต้องห้ามพลาดเลยแม้แต่ตอนเดียว
ใช่ครับผม
ให้ทั้งสองท่านฝากถึงกิจกรรมที่จะเกิดขึ้นในงาน Bangkok Illumination สองพันยี่สิบ ที่นี่นิดนึง รวมไปถึงปีนี้ก็เชื่อว่าหลายๆคนผ่านความขรุขระนิดหน่อยนะคะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเราได้นำเอาความสุขแล้วก็ความมหัศจรรย์ที่จะมาช่วย lift up mood ให้กับคนไทยทุกๆคนภายในงานของเราเชิญค่ะ
ก็อยากจะเชิญชวนทุกทุกคนนะครับผมสำหรับใครที่ชอบงานอาร์ตบวกกับแสงไฟที่สวยงามแบบนี้ ก็อยากเชิญมาที่ไอคอนสยามเลยครับผมก็อย่างที่เห็นคือมีต้นคริสต์มาสที่สวยงามมากๆ พร้อมกับการประดับไฟเต็มไปหมดเลยครับ แล้วก็จะมีงาน art piece นี่ด้วยคนขนาดยักษ์เป็น humanoid ก็ฝากด้วยนะครับทุกคน
ครับก็ถ้าใครนะครับที่อยากมาดูอะไรสวยๆงามๆนะครับ ก็เรียนเชิญที่ไอคอนสยามได้ครับ ก็มีต้นคริสต์มาสทั้งสองต้นนะครับ แล้วมีอะไรให้ชื่นชมเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ก็มีตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สามสิบ ธันวาคมนะครับผมถ้าเกิดใครสะดวกก็เชิญชวนมานะครับ
วันนี้นะคะทั้งสองท่านก็เชิญชวนทุกๆท่านมาแล้วนะคะที่นี่โดยเราจะมีกิจกรรมที่น่าสนใจทุกๆวันนะคะตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ สามสิบ ธันวาคมนะคะแล้วก็จะมีขบวนพาเหรดทุกๆเสาร์อาทิตย์ด้วยทั้งสองท่านก็จะแวะมาด้วยเพราะฉะนั้นอย่าลืมมานะคะจะได้เจอทั้งสองท่านเลยขอเสียงปรบมือดังๆให้กับทั้งสองท่านด้วยค่ะขอบคุณคุณมิวคุณกลัฟนะคะขอบคุณค่ะ
ครับผม ขอบคุณทุกคนมากเลยครับผมขอบคุณครับขอบคุณนะครับผม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ น้องๆน่ารักมาก วันนี้นะคะขอขอบพระคุณทุกๆท่านเป็นอย่างยิ่งนะคะที่กรุณาสละเวลาให้เกียรติมาร่วมงานค่ะสำหรับมินิคอนเสิร์ต
เดือนนี้เยอะมากเดือนนี้งานคู่เยอะมากๆก็เป็นช่วงที่ซีรีส์
มีแบบเวลาพักผ่อนหรืออะไรอย่างนี้ไหม ถ้าพูดแบบมันมาอัดแน่นปลายปีด้วยอะไรด้วยอะ
แน่นอนตอนคืนครับ
ก็นอนนอนแหละครับ แต่อาจจะได้ได้นอนน้อยกว่าปกติ
สอบด้วยประสบการณ์จริง
ก็นิดหน่อยครับเพราะว่าเราก็วันนี้วันนี้เจ็บคอด้วยก็เลยอาจจะแบบ เสียงสั่นๆนิดนึงครับ
ไปเตรียมบ้านบ้านของเล่น เห็นพูดหลายรอบแล้วอยากได้บ้าน ไปซื้อบ้านของเล่นเลย ตอนนั้นสีอะไรครับสีชมพู
เอาตึก เห็นแล้วเห็นแล้ว
ต้องต้องดูต้องดูก่อนว่าตำแหน่งไหนดี
ตำแหน่งไหนเราคิดว่า
ต้องต้อง มากเลยนะครับ
ถ้าเสร็จแล้วนะครับ